ไม่ต้องของ่าย นะ อันนี้เป็นถ้ำเลย นะครับเป็นถ้ำจำลอง
เราจะเข้ามาแล้วเราค่ะขอแล้วเศรษฐีเตรียมเปิดดูมาเปิดโชคเปิดลาภที่สองชีวิตเราเมื่อเราไปที่ต่างๆนะคะ
นะเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะและคนศรัทธาเท่านั้นนะที่เข้ามา ขอพร
ขอให้เธอเป็นแสงสว่างของชีวิตเราขอเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ เปิดบารมีกับปู่พญานาคีเนาะ ยินดีต้อนรับค่ะก็นะคะนี่แหละค่ะ ธรรมะจำลองของพระพุทธนะคะที่เราเอาลงมาจำลอง
กดปุ่มบวกได้ไหม
ขอเชิญชมปรากฏการณ์ ในถ้ำนาคา จังหวัดปากจากวันนี้ครับ เข้ามากราบขอพรพ่อปู่พญานาคอันศักดิ์สิทธิ์จะได้บรรลุผล ขอให้ลูกหลานทุกคนโชคดีเงินทองไหลมาเทมาจ้า และทำบุญถวายลูกแก้วสารพัดนึก ถวายโดยที่เพื่อแสงสว่างของชีวิต ลูกหลานจะได้โชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนจ้า พ่อปู่ขอให้ลูกหลานรวยรวยรวยปังปังที่เข้ามาไหว้พ่อปู่พญานาควันนี้ทุกคนนะครับ สาธุ สาธุ สาธุมีความสุขกันทุกคนจ้า ขอเชิญชมความสวยงาม ในถ้ำนาคา วัดบางจากทางนี้ครับ เข้ามากราบขอพรพ่อปู่พญานาคอันศักดิ์สิทธิ์จะได้สำลิดผล ขอให้ลูกหลานทุกคนโชคดี เงินทองไหลมาเทมาจ้า และทำบุญถวายลูกแก้วสารพัดนึก ถวายดวงประทีปเพื่อแสงสว่างของชีวิต
นี่นะนี่บรรยากาศนะที่อยู่ในถ้ำนะอันนี้ออกมาเนี่ยปากถ้ำจะเป็นลักษณะนี้
ลูกหลานจะได้โชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนจ้า
นะครับเข้าไปด้านนี้นะเข้าได้3 ทาง เข้าได้4ทางเลย4ทิศเลย
พ่อปู่ขอให้ลูกหลาน
นะ เนี่ยเข้าได้4ทิศเลยเข้าไปทางนี้แล้วก็ทะลุไปด้านนู้นทางนู้นทางนี้ออก
รวย รวยรวย ปังปัง
ทางน้ำทางนี้ออกทางนี้ออกได้4ทิศ4ทางเลย นะครับ ใครที่เคยมาก็จะรู้ไม่เคยมาก็ต้องมาดูนะ ถึงจะรู้ว่าเขาพัฒนากันไปถึงไหนแล้ว นี่เห็นไหมเนี่ยเข้าตรงนี้เลยเข้าตรงนี้ เขาบอก นี่คืออะไรนะบางคนไม่เข้าใจนี่ก็คือปากถ้ำ นะครับปากถ้ำที่ อยู่ตรงนี้ นะเข้าไปทางนี้ออกไปทางนู้นได้เลย นะถ้าด้านนี้จะเป็นแม่น้ำละ นะแม่น้ำลำคลองนะแม่น้ำลำคลองที่นี่ก็มีพระใหญ่แล้วก็จะมีเรือ เข้ามารับ ถ้าไม่รับเราก็ไปได้ไปเรือนะเนี่ย ค่าน้ำมันหน่อย ค่าน้ำ ข้ามน้ำไป นะครับไปทางน้ำ เนี่ยไปนู้นเลยโอ้ยนี่อากาศร้อนมาก นะครับจะไปทางเรือ อากาศร้อนจริงนะวันนี้ รูปไม่ได้เลยอากาศ ร้อน เห็นไหม ไปดูแม่น้ำที่น้ำขึ้นขนาดไหน น้ำขึ้นให้รีบตัก เพราะว่าอย่างนั้นนะ โอ้โหน้ำขึ้นมากกว่าเดิมในวันนี้ เมื่อวานยังไม่ขึ้นเท่านี้เลย วันนี้ขึ้นมากกว่าเดิม โอ้น้ำไหลเหมือนเดิมเห็นไหม นี่น้ำขึ้นฮะ แต่ไม่ท่วมนะ ตรงนี้ไม่ท่วมเขาขึ้นมาได้เฉย นะ นี่เห็นไหมจะมีพญานาค
แล้วนำไปเสี่ยงโชค ลอดพญานาคเรียบร้อยแล้วเอาแบงค์อะไรก็ได้รูปไปที่หางพญานาคสามครั้ง
ทักทายนะทักทายทุกคน ที่นี่เขาจะมีทั้งพระนอน
แล้วนำไปใส่
นะครับ
แต่ก่อนจะใส่ตู้ดูเลขหางแบงค์เอาไว้
โอ้โหร้อนมากเลย โอ้น้ำขึ้นเยอะไหมไปดูน้ำสิ
แล้วนำไปเสี่ยงโชค ลอดพญานาคเรียบร้อยแล้วเอาแบงค์อะไรก็ได้รูปไปที่หางพญานาคสามครั้ง แล้วนำไปใส่ตู้แต่ก่อนจะใส่ตู้ดูเลขหางแบงค์เอาไว้แล้วนำไปเสี่ยงโชคสาธุ
โอ้โหเดี๋ยวต้องข้ามเรือไปแล้ว
ลอดพญานาคเรียบร้อยแล้วเอาแบงค์อะไรก็ได้รูปไปที่หางพญานาคสามครั้ง
นะเนี่ย เป็นภาพที่
แล้วนำไปใส่ตู้
ดูแล้วสบายตาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
แต่ก่อนจะใส่ตู้ดูเลขหางแบงค์เอาไว้
เขาเรียกว่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใหญ่นะครับ
แล้วนำไปเสี่ยงโชค
องค์ใหญ่มากนะอยู่ท่าน้ำด้วย คนไม่เคยมาถ้ามาสักครั้งเนี่ยเป็นบุญตาบุญชีวิตเลย
ลอดพญานาคเรียบร้อยแล้วเอาแบงค์อะไรก็ได้รูปไปที่หางพญานาคสามครั้ง แล้วนำไปใส่ตู้แต่ก่อนจะใส่ตู้ดูเลขหางแบงค์เอาไว้แล้วนำไปเสี่ยงโชคสาธุ
นี่วัดสวยนะ ข้ามเรือไหมเดี๋ยวจะข้ามเรือ
ลอดพญานาคเรียบร้อยแล้วเอาแบงค์อะไรก็ได้รูปไปที่หางพญานาคสามครั้ง
ทักทายครับทักทายทุกคนนะ
แล้วนำไปใส่ตู้แต่ก่อนจะใส่ตู้ดูเลขหางแบงค์เอาไว้แล้วนำไปเสี่ยงโชคสาธุ
ฝั่งนู้น ไปดูน้ำท่วมไหม
ลอดพญานาคเรียบร้อยแล้วเอาแบงค์อะไรก็ได้รูปไปที่หางพญานาคสามครั้ง
นะครับทักทายทุกคนนะ
แล้วนำไปใส่ตู้แต่ก่อนจะใส่ตู้ดูเลขหางแบงค์เอาไว้แล้วนำไปเสี่ยงโชคสาธุ ลอดพญานาคเรียบร้อยแล้วเอาแบงค์อะไรก็ได้รูปไปที่หางพญานาคสามครั้ง
ไปทางน้ำ
แล้วนำไปใส่ตู้แต่ก่อนจะใส่ตู้ดูเลขหางแบงค์เอาไว้แล้วนำไปเสี่ยงโชคสาธุ ลอดพญานาคเรียบร้อยแล้วเอาแบงค์อะไรก็ได้รูปไปที่หางพญานาคสามครั้ง แล้วนำไปใส่ตู้แต่ก่อนจะใส่ตู้ดูเลขหางแบงค์เอาไว้
โอ้โห สวยมาก
แล้วนำไปเสี่ยงโชคสาธุ ลอดพญานาคเรียบร้อยแล้วเอาแบงค์อะไรก็ได้รูปไปที่หางพญานาคสามครั้ง แล้วนำไปใส่ตู้แต่ก่อนจะใส่ตู้ดูเลขหางแบงค์เอาไว้แล้วนำไปเสี่ยงโชคสาธุ
ยุงกัด โอ้ร้อนจริงเนี่ย
ลอดพญานาคเรียบร้อยแล้วเอาแบงค์อะไรก็ได้รูปไปที่หางพญานาคสามครั้ง แล้วนำไปใส่ตู้แต่ก่อน